สวัสดีครับวันนี้ก็ช่องรถเกี่ยวนอนนาครับผม นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับผม มาดูนี่ครับเสียอังครับ เสียอังบิวรถใหม่ครับผม เป็น รถ เกษตรพัฒนาครับผมรุ่นปลดหนี้นะครับผม นี่ครับ คันนี้ปีที่แล้วก็เก็บเก็บมาเยอะครับอันนี้ปีที่แล้วก็ทำตู้ทำอะไรมาใหม่ครับผม ทำตู้ปีนี้ก็ เก็บช่วงล่างใหม่ครับผม เรามาเช็คช่วงล่างใหม่ยิงทรงยิงทรายขัดพ่นสีอะไรเรียบร้อยครับ พร้อมตอนนี้เตรียมลุยนาปีครับผม แล้วก็เห็นว่าจะแก้ปากด้วยครับ แก้ปากเกลียวไหมเพราะตัวนี้มันปากเกลียวอยู่ที่ สามเมตรสามสิบครับผม เห็นเสียอังว่าจะแก้อยู่แค่สามเมตรก็พอครับมันกินเยอะไปครับ นี่ครับก็จะแก้ปากใหม่ ช่วงนี้ก็ อีกไม่กี่เดือนครับผมจะลุยนาปีกัน ช่วงนี้ก็ต้องรีบทำครับผมรีบทำรีบเก็บรีบเช็คครับ นี่ก็มาดูก็ พอดีมาดูนาครับผมเห็นเสียอังเอารถมาทำอยู่ที่นาเนี่ย นี่ครับบรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ ก็เลยแวะเข้ามาดูครับผม เช็คช่วงล่างใหม่ แล้วเจ้าเงินมีตัวนี้ก็ ตัวเดินก็จะเป็นตัวเดินสิบครับผมสิบเพลาใหญ่นะ เครื่องยนต์ก็ หก เอช เอช ครับผม หก เอช ของอีซูซุเนาะ เป็นเป็นเครื่องมากับรถเลยครับตัวนี้ คันนี้กี่ปีแล้วนี่เสีย
เก้าปี
รถเก้าปีครับผม รถเก้าปี ก็เป็นรถ มือเดียวครับผมตัวนี้ ตอนแรกเห็นว่าจะขายครับ ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงรู้สึกเปลี่ยนใจนะ เปลี่ยนใจไม่ขายซ่อมดีกว่าใช่ไหม พอตอนนี้ก็ใช้มาเก้าปีแล้วก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ครับปีที่แล้วก็ทำตู้ทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วนี่ก็มาเช็คช่วงล่าง นี่ ทำทรงทำสีไปครับเช็ครอยแตกรอยร้าวครับ ท่อท่อไซโลท่ออะไรก็ ท่อปั่นข้าว ก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นท่อเลสแล้ว ท่อมันมันมาเลสหรือว่าเปลี่ยนนะ
ท่อมันมาเลทแล้วพี่
อ๋อมาเลสเลยเหรอนึกว่าเปลี่ยน
จะมีพวก ท่อลำชุดท่อลำเลียงอ่ะพี่ที่มันเป็นเหล็ก
อืม
แล้วก็มาเปลี่ยนใหม่ปลดนี่จะเป็นเหล็ก เลนสามส่วน
อ๋อส่วนใหญ่ก็เห็นเสียบอกว่าส่วนใหญ่ปลดหนี้จะเป็น เหล็กก็เป็นเหล็กส่วนใหญ่แต่ก็จะมีเป็น
เลนสามส่วนพี่
เลสบาง เลสอยู่ประมาณสามส่วนครับ แต่พวกท่อลำเลียงท่ออะไรที่เป็นเหล็กก็เสียเขาเปลี่ยนเป็น เลสหมดนะครับ ตอนแรกเห็นว่าจะขายจะซื้ออะไรนะปานเจริญใช่ไหม
ปาน
จะเอาปานนี้ไม่เอาแล้วครับ
ที่เกียจเริ่มใหม่
เกียรเริ่มใหม่ครับผม พอดี เสียเขาเอาเงินไปซื้อแมคโครอีกคันหนึ่งหมดแล้ว เราซื้อแมคโครก็เลยไม่ได้จัดมาครับเลยได้ ก็เลย ยังเก็บไว้เหมือนเดิมครับผม เกษตรพัฒนาตัวนี้ครับ แล้วก็เห็นไปจัดอะไรมาอีกนะตัวหนึ่งอ่ะเห็นในเฟซแวบๆอ่ะ
สีโกสักครับ
สีโกสัก
สี
สีโกสักนี่จัดมาเท่าไหร่ครับ
หกสิบ
โอ้หกสิบ หกสิบนี้ก็ พร้อมใช้งานเลยเนาะ
ครับช่วงล่างใหม่
ช่วงล่างใหม่
โซ่โรลเลอร์อะไรใหม่หมด
ช่วงล่างใหม่ตู้ใหม่
พร้อมลุยครับ
พร้อมลุย มีเก็บอะไรเพิ่มไหมสีโกสัก
มีบูทลูกปืนนิดหน่อย
อืม
ชุดปาก
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพาไปดูสีโกสักครับผมนาปีฤดูกาลปีนี้ได้เจอกันแน่นอนครับผม ครับทีมงานเสียงครับ
รุ่นปลดหนี้
รูปปนนี่ครับ <laughs> รูปปนนี่ เห็นวิ่งซื้อมาแต่ละคันมันจะคันใหญ่ๆนั่นเลย ไม่ได้ซื้อรถเกี่ยวนะซื้อแมคโคร ช่วงนี้ก็หลายๆค่ายครับหลายๆเจ้าก็ เริ่มเอารถออกมาบิ้วกันแล้วเริ่มมาเช็คมา
ต้องรีบทำพี่จะได้นอนดูเขา
<laughs> รีบทำทำเสร็จก่อนก็นอนดูแล้วทีนี้ ของผมก็น่าจะ เดือนเดือนตุลาครับผมถึงจะได้เช็คเพราะว่ายังไม่ได้เช็คอะไรมากมายครับ อันนี้ก็ทำให้ช่วงล่างเนาะเสีย
ครับ
ช่วงล่าง สายพงสายพานอะไรก็เปลี่ยนใหม่ไหมเนี่ย
สายพานมี มีสายพานตู้ห้าเส้นครับ
อืม แต่รถรถรุ่นนี้มันไม่ค่อยรกเหมือนรุ่นอื่นนะ
ไม่ลบพี่
นี่ครับดู เวลาเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ มันไม่ใช่แบบมีเพลาลอยมีอะไร ไม่ต้องมีเพลาลอยครับดูดิ ก็มีอยู่ครับแต่คือคือเขาเปลี่ยนเนี่ยถอดถอดออกมาได้เลยนะ ถอดออกมาได้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องถอดพวก ลูกปืนถอดอะไร ถึงจับสวมใส่ได้เลยครับ แค่หย่อนตรงนี้ก็ ใส่ได้เลยครับ นี่ครับพามาดูระบบ เนี่ยระบบการเปลี่ยนสายพานของ เกษตรปลดรุ่นปลดดีนี่ครับ
ทุกตัวพี่เกษตรเปลี่ยนง่ายหมด
เปลี่ยนง่ายหมดครับผม เห็นเสียว่าเกษตรเปลี่ยนง่าย
เปลี่ยนง่ายเลย
อันนี้ไม่เอาไม่เอา เปลี่ยนง่ายครับดิ ถอดสายพานออกมามันไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรขวางอะ ถ้ารุ่นอื่นๆก็จะมีอะไรขวางหน่อย
นี่ถอดเลยพี่ถอดเอา ได้เบา
อะไรเบาอ่ะ ก็ยังใช้งานได้ดีครับอันนี้ก็เก็บไปเรื่อยครับเก็บทุกปี ก่อนลงนาทุกปีครับก็จะเก็บไปเรื่อยครับ
เสียเสียกลางงานไม่ได้เดี๋ยว
<laughs> ใช่ครับผมใช่ นี่ครับเสียก็บอกว่า พูดเป็นเสียงเดียวกันครับผม เหมือนที่อะไรช่อง YouTube ช่องดังๆช่องหนึ่งเขารีวิวไว้ที่คนชอบไปด่าเขา ว่า เวลาเขาแนะนำว่า ควรเล่นรถเกี่ยวดีไหม เนี่ยยังเสียว่าถ้าไม่มีประสบการณ์ไม่มี นะใช่ไหม ไม่มีประสบการณ์ไม่มีที่เป็นของตัวเองอะไรเงี้ย
ผมมาทางนี้แล้วมันถอยไม่ได้
ผมว่า <laughs> มันไม่น่าเล่นนะอย่างเสียนี่ที่นาเขาเป็นร้อยไร่ครับ เราเลยเล่นรถได้อยู่ครับ ถ้าเราที่นาไม่เยอะ ซ่อมไม่เป็นก็ผมไม่ค่อยแนะนำให้ออกมา เท่าไหร่ครับผม พอเห็นหลายเจ้าก็ออกมาได้แป๊บเดียวก็ ขายครับ ลองเข้าไปดูใน YouTube ตามแต่ละช่องก็มีแต่ขายอย่างเดียวครับผม นี่ครับประสบการณ์ทั้งนั้นครับผม การจะเล่นรถเกี่ยวนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมตามมาดูแก้เซ็งแก้เหงาครับ
นี่ก็ปลายเดือนบ้างพี่
ฮะ
ข้าวนาตังน่าจะปลายเดือนได้เกี่ยว
อืม อ๋อนี่มีนาปังด้วยมั้ยเนี่ย
ครับ ประมาณสิบห้าไร่
วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรถเกี่ยวนอนนาด้วยครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ